สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับลูกเพจ ตอนนี้นะครับ พี่ๆ กู้ชีพกู้ภัยก็ ทำการตั้งแถวนะฮะ เพื่อที่จะนำร่างของพี่โอนะครับออกมาจากจุดบริเวณกลางบ้านนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่เส้นทางนี้นะครับจะเป็นเส้นทางที่ นำร่างของพี่โอผ่านไปยัง จุดอำนวยการนะครับบริเวณตรงนี้นะครับซึ่งจะมี เตียงนอนของเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยนะครับแล้วก็มีพนักงานพิสูจน์หลักฐานนะครับ เตรียมเตียงนอนนะครับไว้เรียบร้อยนะครับ เอาละอีกสักครู่ แต่ว่าต้องขออภัยนะครับผมไม่สามารถให้เห็นภาพ ศพได้นะครับ แต่ว่าผมจะพยายามถ่ายบรรยากาศให้เห็นการลำเลียงร่างของพี่โอนะครับหนึ่งใน นักดับเพลิงที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ คือนี่เป็น ร่างแรกนะครับคนแรกที่ เจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่ปภเนี่ยจะ นำร่างออกมานะครับ ซึ่งยังเหลืออีกสามร่าง ร่างของวีรบุรุษนักดับเพลิงเนี่ยสองร่างแล้วก็ร่างของสมาชิกในครอบครัวอีกหนึ่งร่างนะครับ อ่ะตอนนี้พี่ๆกำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ลำเลียง ร่างของ พี่โอนะครับนายสุทัศน์เปลี่ยนกลัดนะครับ เจ้าหน้าที่หน่วยนครธนนะครับที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมจะพามาดูว่าหากนำร่างมาแล้วเนี่ยก็จะนำ ร่างของพี่ สุทัศน์หรือว่าพี่โอเนี่ยมาไว้ที่เตียงนี้นะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะ ตรวจ เจ้าหน้าที่พอถเนี่ยก็จะตรวจร่างกายนะครับเพื่อที่จะเก็บข้อมูลนะครับสำรวจ สำนวนในคดีนะฮะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับผม ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ กู้ชีพกู้ภัยต่างก็ตั้งตารอนะครับเนื่องจากว่าการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้เนี่ยยาวนานเกือบสิบเก้าชั่วโมงนะครับเกือบยี่สิบชั่วโมงแล้วแหละนะฮะ ที่ทำการ คีบซากเอ่อ ซากของบ้านเพื่อที่จะนำร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยออกมานะครับผม โอเค เดี๋ยวพอนำร่างออกมาเสร็จเนี่ยผมต้องออกจากบริเวณตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ทางพี่ๆกู้ภัยก็ตั้งแถวรอนะฮะอย่างที่ผมได้พูดไปนะครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว ของ พี่โอด้วยนะครับ เหตุการณ์นี้ถือเป็นเหตุการณ์ที่หดหู่ใจของ เอ่อพี่ๆกู้ภัยพี่ๆอาสากู้ภัยทุกคนนะครับที่เพื่อนร่วมอาชีพต้องเสียชีวิตขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือชีวิต ผู้อื่นนะครับอันนี้ก็คือพี่ น้องเล็กนะครับพร้อมครอบครัวที่ เข้ามา เอ่อรอรับร่างของพี่โอนะครับผม คือพี่ คือเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้นะครับน้องพี่พลอยเนี่ยได้ ไป สัมภาษณ์นะครับ พี่น้องเล็กนั่นก็คือ ญาติของพี่โอเนี่ยแหละนะครับซึ่ง พี่โอเนี่ยมีศักดิ์เป็นหลานชายของพี่น้องเล็กนะครับพี่น้องเล็กก็บอกว่า คือรอตั้งแต่ทราบข่าวนะครับว่า อาคารถล่มแล้วก็หลานชายพี่ชายของตัวเองเนี่ย ติดอยู่ข้างในด้วยนะครับซึ่งทั้งสามคนเนี่ยเป็นเครือญาติเดียวกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยร่างแรกที่จะนำออกมานั่นก็คือร่างของพี่โอนะ ตอนนี้เมื่อสักครู่นี้พี่น้องเล็กเนี่ยก็ไปรอที่เตียงผู้ป่วยนะครับเพื่อที่จะ อรอรับศพนะครับ ต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ทุกท่านที่ปฏิบัติหน้าที่ คือฮีโร่นะครับที่เสียสละชีวิตของตัวเองช่วยเหลือผู้อื่น ขณะเดียวกันเนี่ยเพื่อนๆกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยก็ มาช่วยกันนะครับทุกหน่วยงานเลยส่วนที่กำลังกันนะครับ เพื่อที่จะระดมกำลังนำร่างของเพื่อนอาสา ออกมาให้ได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดนะครับ คือพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะอยู่ในพื้นที่ในหมู่บ้านกฤษดานครสามสิบเอ็ดนะครับ เขตพื้นที่เขตทวีวัฒนานะฮะ คือตอนนี้ร่างผู้เสียชีวิตเนี่ย ครบทุกคนนะครับแต่ว่าสามารถลำเลียงออกมาได้เนี่ยเพียงหนึ่งคนก่อนนะครับตอนนี้ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยร่างของพี่ต้นเนี่ยได้ลำเลียงออกไปแล้วนะฮะ แต่ว่าตอนนี้จะเป็นการลำเลียงร่างของพี่โอนะครับ คือตอนนี้พี่ๆบางคนก็ ทำงานตั้งแต่เช้านะฮะ บางคนก็เป็นลมไปด้วยก็มีนะครับพี่ๆกู้ภัยรวมถึงญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ย เฝ้าร้องแต่เช้าข้าวปลาบางคนก็ยังไม่ทันได้ทานนะฮะ ปฏิบัติงานกันอย่างแบบเต็มที่นะครับพี่ๆกู้ภัยวันนี้ ตอนนี้บริเวณ จุดนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆดีกว่านะครับ ไปนะฮะ <coughs> ตรงนี้แหละนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็กำลัง ลำเลียงร่างของพี่โอออกมาอยู่นะครับเดี๋ยวรออีกสักครู่นะฮะ คือ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยมี การฝนตกเกิดขึ้นนะครับผมก็เลยจะยากต่อการลำเลียงนะครับเนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่ที่ไปลำเลียงร่างของ เอ่อเพื่อนอาสาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ คือพอฝนตกเนี่ยความลื่นความยากลำบากในการทำงานก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะ ซึ่งขณะนี้ถามว่าเจอร่างหรือยังเจอแล้วนะครับแต่ว่า เจ้าหน้าที่กำลังที่จะเข้าไป นำร่างออกมาอย่างปลอดภัยอยู่นะครับ คือร่างแรกเนี่ยต้องเอาร่างของพี่โอออกมาก่อนนะครับเนื่องจากว่าเป็นจุดกึ่งกลางบ้านพอเคลียร์พื้นที่จุดกึ่งกลางบ้านได้แล้วเนี่ย ก็จะสามารถลำเลียงร่างของท่านอื่นๆได้นะฮะ
ตอนนี้
อะไรนะครับพี่
อ่าเดี๋ยวเขาจะแจ้งมาแจ้งแจ้งอีกทีหนึงครับเดี๋ยวรอให้เขาลำเลียงให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเขาแจ้งอีกทีหนึง
อ๋อ อ๋อคือ
ก็คือว่าตอนนี้ก็พักก่อน
พักก่อนนะเพราะเพราะอะไรนะครับพี่ข้างใน
ใช่ครับ เขากำลังลำเลียงลำเลียงขึ้นมาอยู่
อ๋อลำเลียงขึ้นมาอยู่
ลำเลียงผู้เสียชีวิตขึ้นมาอยู่
ครับพี่โอใช่ไหม
ใช่
คือตอนนี้ข้างในอาจจะมีการ เอ่อ ยากลำบากนะครับในการลำเลียงพี่โอขึ้นออกมานะครับ ซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ประกาศบอกว่าขอ เอ่อพักก่อนนะครับให้เจ้าหน้าที่ที่ตั้งแถวเนี่ย นั่งพักก่อนสักครู่นะครับขอให้ลำเลียงออกมา เสร็จเรียบร้อยดีแล้วเดี๋ยวจะเรียกรวมพลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่ะในระหว่างนี้อีจันก็ขอลง Live ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเหตุการณ์อัปเดตอะไรจริงๆเนี่ยเดี๋ยวอีจันจะมารายงานอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมขอบคุณที่ติดตามนะฮะอยู่ด้วยกันทั้งคืนนะครับ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ